สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมที่ดิน6ไร่2งาน เท่าไหร่นะน้องทิพย์
94 ตารางวา
94 ตารางวาเนาะตั้งอยู่ที่ บ้านม่วงนะคะ ตำบลโคกสูงอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะคะ ถ้าแพนกล้องไปทางด้านหน้านะคะ อันนี้ถนนเส้น ปลาปากนะคะ ถนนเส้นไปอำเภอปลาปากกลับหลังไปอำเภอปลาปาก ถ้าไปข้างหน้านะคะ ก็ออกไปตัดกับถนนเส้น22นะคะ สกลนครพนมนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ6ไร่2งาน94ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ อันนี้นะคะดาไลท์จากถนนลาดยางเส้นไปอำเภอปลาปากนะคะ ก็จะเลี้ยวซ้ายตรงบ้านม่วงนะคะ เข้าไปประมาณกี่กิโลนะ
ห่างจากถนนเส้นนี้ 2.5
2.5 กิโลนะคะ เข้าไปตรงนี้
เป็นที่สวนป่า
เป็นที่สวนป่าเนาะ เข้าไปเส้นนี้เลยนะคะ ลงจากถนนคอนกรีตไปก็ไม่ไกลนะทิพย์เนาะประมาณสักกิโลหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือบ้านม่วงนะคะตำบลโคกสูงอำเภอปลาปากจังหวัด นครพนมนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของขายยกแปลง 550,000นะทิพย์เนาะ6 ไร่เนาะก็ราคาก็ไม่สูงเกินไปนะคะสำหรับคนที่งบประมาณพอดีพอดีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องทิพย์นะคะกำลังขับรถออกไปยังพื้นที่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ หมู่บ้านนะคะ เข้าอำเภอปลาปากกี่กิโลนะคะน้องทิพย์
13ค่ะจากนี้13
อ๋อจากตรงนี้ไป13กิโลนะคะ อันนี้นะคะก็เลี้ยวออกไปทางด้านซ้ายมือ ถ้าตรงไปก็ไปบ้านสว่างสำราญนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะคะ
ลงไป
มันจะออกไป
โพนาแก้วก็ได้
ถ้าตรงไปออกไปโพนาแก้วก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะออกไปทางบ้านยอดชาตินะคะอำเภอวังยางนะคะ เส้นนี้ จากตรงนี้ไปก็ประมาณสัก2กิโลนะคะ ท่านผู้ชมมาถึงจุดนี้แล้ว ไปถึงแปลงก็ประมาณ2กิโลนะคะ ถนนสะดวกสบายมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ น้องทิพย์ก็ เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ จากถนนคอนกรีตเข้าไปไม่ไกลนะคะ ท่านผู้ชม
ถนนลูกรังกว้างนะคะ
ว่างทางสะดวกสบายมากเลยนะคะท่านผู้ชม
700
จากถนนคอนกรีตลงมาประมาณสักเท่าไหร่ที่
700 เมตร
700 เมตรเนาะ
ค่ะ
วัดเมื่อกี้นะคะต้องทิพย์วัดจากถนนคอนกรีตลงมานะคะ700 เมตรนะคะมาถึงตรงนี้ ที่สวนป่านะคะ6 ไร่ 6 ไร่2 งาน94 ตารางวาเจ้าของขายยกแปลง 550,000 บาทนะคะนี่ไง มาถึงแล้ว ถนนกว้างเลยเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องทิพย์จะเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็ ทางด้านซ้ายมือเขาก็จะทำสวนมันสำปะหลังนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะเหมือนกันจอดแล้ว ทางนี้นะคะที่ทางน้องทิพย์เดินนะคะ ติด ถนนสาธารณะ ทางลูกรังแดงนี่ประมาณ20 เมตรนะคะ20 กว่าเมตร ฝั่งนี้50 เมตรนะคะ
มีนาอยู่ข้างหน้า
อันนี้มีนาอยู่ประมาณสัก2 งาน มีนาอยู่ประมาณสัก2 งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกไปนะคะ ของเราจะอยู่ตรง ทางโค้งตรงนี้พอดีนะคะอันนี้คือทางออกไป ถนนใหญ่ถนนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้นะคะทางสะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็แผนกล้องมาทางด้านนี้ก็คือของเรานะคะ วันนี้น้องทิพย์ยังไม่สวัสดีท่านผู้ชมเลยน้องทิพย์สวัสดีค่ะ
อันนี้หมดหลักนี้
เดี๋ยวให้น้องทิพย์ อันนี้หมุดหลักนี้เนาะ หมุดเห็นทุกหมุดน้องทิพย์
เห็นทุกหมุด
นี่ไงคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ โอ้ทิพย์ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่ว่ะ จะต้นใหญ่ๆนะคะ
อ่ะ เป็นสวนป่าสวยเนาะมีนาด้วย
มีนาด้วยข้างหลังก็มีนาเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะข้างหลังมีนาประมาณไร่กว่าๆนาข้างหน้า
อันนี้ก็ต้นใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม
นาข้างหลัง ไม้เราไม่ต้องสอยไม้เล็กเยอะเนาะเพราะว่ามีแต่ไม้ใหญ่แล้วสอยก็สอยอีกนิดเดียวเนาะ
อันนี้ไม้แดงนะคะต้นแดงต้นนี้
สวยงามอลามตา มีไม้ใหญ่ๆเยอะเลย
ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นชาวบ้านเขาเอาวัวมาเลี้ยงนะคะท่านผู้ชม
ไม้ใหญ่
ไม้อย่างเยอะนะทิพย์เนาะ
ค่ะ เนี่ยไม้ตัวนั้นก็ใหญ่มาก ใครที่ชอบป่านะคะที่ทางสะดวกสบาย
ต้นไม้ใหญ่เยอะเนาะทิพย์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่นะที่สองสามต้นนี่
ค่ะเนี่ย ข้างหลัง
สองสามสี่ต้นเลยนะไม้ประดู่
ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยมีแต่ไม้ลำสวยๆนี่ต้นนี้ก็สวย ต้นใหญ่ๆมีแต่ต้นโอบต้นโอบเลยเท่าโอบเท่าโอบ
ต้นใหญ่เลยค่ะต้นนี้
นี่ไม้ประดู่ สองสามต้นเลยเป็นไม้ประดู่
อู้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะทิพย์เนาะ ไม้ประดู่เยอะเลย
ใช่ ไม้ประดู่สวย ไม้สวยมาก ดินงามนะคะดิน
หัวไส้เดือนเยอะเนาะทิพย์เนาะ
ดี ค่ะ
ดินงามเลยค่ะ
ดินดีดินดำ กระเจียวก็เยอะ เนี่ยต้นดอกกระเจียวเต็มเลย
ดอกกระเจียวเยอะนะทิพย์นะ
ค่ะ ดอกกระเจียวเต็มเลยดอกเอื้อง กระเจียวพันธุ์นี้สวย ดอกกระเจียวกา
ทิพย์เดียว
กระเจียวกา
ดอกกระเจียวนะคะ
ดอกเอื้องก็เยอะ ดอกเอื้องเอ๋ย ต้นไม้มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย หายากแล้วนะคะป่าเมษาตอนนี้ แดงกำลังพอเหมาะ เอาอันรักมาปักเราเนาะ รักตัดตรงรักโฉนดนะ เพราะไม่งั้นโลกสอบ
อันนี้ก็จะเป็นที่นานะคะเขาดำนาเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ
ของเราไม่ได้ทำ
อันนี้จะเป็นท้ายแปลงแล้วนะคะ ก็จะมีนาอยู่ของเราก็จะมีนาอยู่ประมาณสัก2 ไร่นะทิพย์เนาะ แต่ไม่ได้ทำนานะคะ
แดนจะอยู่ตรงนั้นเขตแต่มันมีน้ำนะคะไม่ได้เอารองเท้าบูทมาวันนี้ก็ไม่เดินลงไปดีกว่าแต่ว่าหลักหมุดมันจะอยู่ตรงมุมนั้นแล้วก็อยู่มุมตรงต้นกงต้นนั้น
ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปฝั่งทางนั้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องทิพย์พาเดินฝั่งทางนั้นดีกว่า ไม้เยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม อู้ต้นนี้ก็ใหญ่นะคะท่านผู้ชมเนี่ย
อ๋อต้นนี้ต้นใหญ่
ต้นนี้ใหญ่เลยทิพย์ลองโอบดูสิ
หนึ่งโอบกว่า
โอเค คุ้มเนาะทิพย์เนาะ
คุ้มคุ้ม
แปลงนี้น่ะ ถ้าใครอยากได้ไม้ไว้สร้างบ้านก็ได้เลยอะ ฝั่งทางนี้นะคะเขาก็จะทำนานะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ไกลทางนู้นเขาก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะทิพย์เนาะ
ค่ะ
ทางนู้นอะ ทางนี้ก็มีเนี่ยเข้าไปตรงนี้ก็มีเนี่ยบ้านคนจะมี
ทางนั้นก็เป็นเพื่อนบ้าน
รอบปะปายอยู่ตลอดนะคะ ทางนู้นเขาก็เลี้ยงวัวอยู่นะคะ
เขาอยู่ตลอดทั้งปี ที่สวยงาม
วันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ ก็ขอจบคลิป6ไร่นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องทิพย์